สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC มาดูสาวน้อยของเรานะคะ สาวน้อยอุ้มบุญ มวนเขาล่ะค่ะ โอ้ย เจ้ามาคันเถอะนอ มีแต่หม่องคัน เอาถูลง เออ โอ้ย หนาวบ่ยามมื้อเช้านี่ ฮะ หนาวบ่ อีหล่าหนาวบ่ ขัดผิวค่ะ ขัดผิว เอาต้นไม้เป็นหม่องขัด ขัดสปา อุ้มบุญ ขัดให้ผิวเกลี้ยงๆ เฮ้ย เจ้าก็ม่วนคักเนาะ โอ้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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาหยังมาหยังมาหยัง อัน ฮะมาหยัง เจ้าบันไทย พุ่น คักหลาย เบิ่งหน้าค่ะ มนกโลกหมดแล้ว เอ้ยเอ้ยสิขึ้นต้นไม้แล้วค่ะ เอาขึ้นเบิ้ง ขึ้นเบิ้งขึ้นได้บ่ ขึ้นเบิ้ง <laughs> โอ้ย อุ้ย <laughs> โอ้ยท่านี่แม่พี่น้อง เอาเป็นตาหักแถเป็นตาตีดากตีแถนี่ฮะอุ้ยอุ้ยอุ้ย นั่น กอดจักบาทแน่นะ นั่นนั่น หันมาหยังละไทยนี่ฮะ หันไทยมาหยัง เด้อบ่มีหมู่หยอกแล้วมีตัง มีตังบ่ สบายแล้วเฮ็ดหมัน เจ็บท้องแล่นออกมาหยอกกับอุ้มบุญบ่ได้แล้ว ให้หายก่อนเด้อจังสิมาหยอก สามีตังไปเฮ็ดหมันมาค่ะ มันนี่ก็เลยเงียบๆแน่จักหน่อย ยังเก็บแผลอยู่ค่ะ เอ้ย หน้ากะนวลเป่ง สาวคนงาม เฮ้ย เอา เออ เอา ทาลงไป เอ้ย เออ เอา อย่ามาโยนใส่แม่เด้อ มื้อนี้พ่ออูดก็ไปตัดอ้อยมากับแม่ขายค่ะ นี่ค่ะ เต็มรถเลย ไปแต่เช้าค่ะ ไปประมาณตี 4 มาถึงกะตี 5 ตัดแล้วก็ประมาณตี 5 กว่าๆ 6 โมงค่ะ ก็มา โอนค่ะ สาวมีตัง ตอนนี้ก็บ่ทันมีแฮงค่ะ ยังเจ็บแผลอยู่ อยู่นำคอกแล้วค่ะ นอนพักผ่อน ยังเจ็บแผลอยู่ค่ะ สู้ๆ เดี๋ยวก็หายปกติแล้ว <laughs> โอ้ย ตาปิดๆ อยู่ ตาลิตนแท้น้อ หายไวๆ เด้อ ก็ประมาณวันที่ 9 พู้นละค่ะ คุณหมอจั่งสิให้ไปแก้ไหม ตอนนี้ก็ต้องผูกไว้ก่อนค่ะ ถ้าบ่ผูกเดี๋ยวน้องเขาก็สิไปทั่ว หยังน้อทางพุ้น ยังคึกอยู่บ่เซา เฮ้ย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  โอ้ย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 แล่นหาหยังล่ะ ฮะฮะ แล่นบ่ไหวดอกนักกีฬารุ่นนี้ แล่นบ่ทันหมู่เขาดอกนี่ ฮะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญหนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะสวัสดีค่ะ